เราควรที่จะต้องมีเอ๊ะในใจมาก่อนบางทียาตัวเดียวกันเนี่ยคนฉีดคนละคนกัน ผลลัพธ์ที่ได้มันก็ไม่เหมือนกัน ทุกวันนี้เนี่ยในเรื่องของการทำหัตถการการฉีดเนี่ยมันมีคลินิกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ดังนั้นการที่ตัวทุกคนจะเริ่มเลือกใช้บริการของแต่ละคลินิกเนี่ยสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ คิดเอาไว้เลยก็คือของถูกและดีพูดตรงๆนะครับ มันไม่มีในโลก ดังนั้นอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าราคามันถูกเกินไป เราควรที่จะต้องมีเอ๊ะในใจมาก่อนนะว่าเอ๊ะมันถูกขนาดนี้เลยเหรอ มันต้องมีอะไรหรือเปล่า นะครับ อันที่สองขอให้ตรวจสอบหรือให้พูดคุยกับคนที่ทำหัตถการให้เราให้ดีว่าเราจะทำด้วยวิธีไหนนะครับ ประสบการณ์ของผู้ที่ทำมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็คือตัวยาเนี่ยแน่นอนครับบางทียาตัวเดียวกันเนี่ยคนฉีดคนละคนกัน ผลลัพธ์ที่ได้มันก็ไม่เหมือนกัน อยากจะให้พิจารณาตรงนี้มากกว่า นะครับ อย่าไปดูแค่ว่าวิธีเนี้ยถูกกว่าที่นี่